เล่นซันจิ รีเจนต์ตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนสีได้นะ เราจะไม่เตะผู้หญิงครับใน rank <laughs> Perfect Dodge แล้วเราเตะนี่เราเข้าหน้าเข้าหน้าครับนี่โล dodge ครับเหยียบครับนี่โล แตกโอ้โห สวยหรือเปล่าแล้วเราติด boost จังหวะนี้โรเจอร์แล้วเราเหยียบหน้าให้แตกล้อ เบิร์ดเบิร์ดนี่โลแปดพันสี่หืมสุดยอด ถึงไหม เบิร์ดเบิร์ดนี่โลเตะหน้าปึ๊บสเปกตัม แตกนี่เราอุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะเตะเตะนี่โลนี่โลบอกเตะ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 อีกโอ้โหมันบักล้มนี่โล อือปึ๊บดอทครับแล้วเราทุบนี่โลแตกอืมดึงธงดึงธง โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yutt Jung เช่นเคย ครับ นะวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ เรามาอยู่กับ ไอ ดี ซีโซหรือเปล่า <laughs> จำไม่รู้จักชื่อนะเออนั่นแหละอืมเป็น ไอ ดี ของน้องชายผมเองนะซึ่งรู้จักกันในกลุ่มวันพีชนะก็คือเป็นเจ้าของ ไอ ดี โซโลที่ผมไปแลกมานั่นเองนะครับนะก็มีโอกาสได้คุยกับน้องเขาอีกรอบนะก็ผมก็เลยยืม ไอ ดี นิกะมาครับพอดีมันมีซันจิรีเจนนะอืมเป็นซันจิที่ผมชอบนะครับเป็นผมชอบซันจิอยู่แล้วนะในเรื่องเรื่องนี้นะครับนะผมก็เลย อยากจะมารีวิวสักหน่อยนะครับนะอืม สำหรับเรื่องเหรียญเป็นเหรียญอะไรวะ ย่น cooldown skill สอง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ย่น cooldown ย่น dodge นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วชิงสมบัติครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะอืมก็จะเน้นพลังชีวิต แล้วก็พลังโจมตีนะครับอืมนั่นแหละ def อะไรก็ไม่มีนะ แล้วก็ย่น skill สองนะเมื่อ เค โอ เค โอ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมนั่นแหละก็ boost สองครับตัวนี้นะ ส่วน skill ก็ max เรียบร้อยครับอ่าสำหรับ skill แรกก็อะไรวะ สเปกตัมอืม แล้วก็ skill ที่สองก็เบิร์ดเบิร์ดนะนี่ <laughs> บอกเลยว่าสุดจัดนะตัวนี้ก็จะเป็นซันจิรีเจนที่เปลี่ยนสีได้นะครับนะ อืมถ้าจะไม่ผิดเป็นตัวแรกหรือเปล่าที่เข้ามาแล้วเปลี่ยนสีได้นะครับหลังจากนั้นก็เป็นโซโลนะแต่ผมเสียใจที่มันไม่ใช่ อี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้นะเสียใจที่มันไม่ใช่ อี เอ็กซ์ นะอืมนั่นแหละแต่ก็เออตามนั้นนะเดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอสักแป๊บนะครับ เออไป แล้วก็ มีอะไรอีกไหมไม่มีนะครับที่จริงผมอยาก ยัดเศษนะให้เต็มเวลร้อยเลยแต่ก็เกรงใจน้องเขานะครับนะก็ตามนั้นเลยเพราะว่าเศษน้องเขามีอยู่สี่ร้อยนะครับนะแต่ว่า เผื่อเอาไว้ตัวใหม่ไง อืม สำหรับซับน้ำนะ ซับ เปอร์เซ็นต์ซับก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ จุดแปดนะ แท็กก็ ใกล้เต็มก็แท็ก หมวกฟางกับกัปตันนะครับ อืม นั่นแหละ ก็มีประมาณนี้นะ คู่มากับนิกะเวลร้อยนะครับ ไป ถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับ วันนี้ผมมี challenge มาเล่นนะครับ ก็คือ เล่นซันจิ รีเจนต์ตัวนี้นะครับ ที่เปลี่ยนสีได้นะ เราจะไม่เตะผู้หญิงนะครับ <laughs> ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ไป let's go โอเคครับ เข้ามาในเกมกันแล้ว ทีมเรามีสองซันจิครับ เป็นซันจิเวดดิ้งนะ ตัวนี้ก็ในอนาคตเดี๋ยวมาเล่นให้ดูนะครับ นี่และทีมเขาไม่มี เขาเรียกอะไรอะไม่มีตัวละครผู้หญิงด้วยนะครับ อืม อย่าหวานเจี๊ยบ แบบนี้หวานเจี๊ยบ challenge ของเรานะครับ อืม แต่เกมอีกสองเกมข้างหน้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> นั่นแหละนะครับ ซันจิตัวนี้ก็เลือด สองหมื่นเอ็ด นะ อืม ล้มแล้วมันจะเปลี่ยนสีนะครับ แต่ว่าถ้าผมเล่นนะ ล้มก็น่าจะเปลี่ยนตัวครับ <laughs> ไม่น่าเปลี่ยนสีนะตัวนี้ เออ มันบางมากนะ เป็นซันจิที่บางมากนะ อืม เขาก็เลยต้องแบบใส่เหรียญเน้น เน้นเลือดมานะครับ แชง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 แทงเป้า แชงเหยียบ อื้อหือ ไม่ทันครับ อื้อหือ กดเบิร์ดเบิร์ดไปแล้วนะ จังหวะนี้ ดอท ปึ๊บ เหยียบ ปัง เรียบร้อย เอ้ย อื้อหือ อื้อหือ ได้ stack มา ดอท โอ้โห ดอทไม่ทันครับ ดอทไม่ทันนะ จังหวะนี้เราเปลี่ยนเป็นสีแดง ดอทไปก่อน เตะครับ อื้อหือ มันติดชะงักอ่ะ โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 ไม่ได้เลยนะ อืม เดี๋ยวรอเกิดสักครู่ครับ โอเค มา let's go ไป เออ เราไปเลยครับ จังหวะนี้ ไอ้แชง แชง ไอ้แชง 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 โอ้โห แล้วล็อกเป้าแชงไม่ได้ด้วย ดอทครับ นี่ เป็นไงล่ะ ดอท นี่เรา perfect dodge perfect dodge แล้วเราเตะ นี่เราเข้าหน้า เข้าหน้า เบิร์บเบิร์ด เป็นไง เบิร์บเบิร์ด skill แรกมันชื่ออะไรวะ ผมจำไม่ได้ <laughs> มันชื่ออะไรนะ อืม อะไรวะ โปโปอะไรวะ ดอท อือหือ เออ เมื่อกี้มันชนเราอยู่ครับ แต่ว่าเราน่าจะดอททันนะ เออ ไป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  เฮ้ย มันมากันแล้ว ไอ้หมอนี่ ดอทครับ แล้วเราเหยียบ นี่ เหยียบหน้าให้ โอ้โห โดน โดน นี่ เป็นไง โอ้โห เอา เด้งเลือดโคตรแรงอ่ะ เออ เวลาแบบเหมือนเราติดชะงัก เหมือนเราล้มอ่ะ เราจะเด้งเลือดนะครับ ซันจิตัวนี้เด้งเลือดแรงมากเลยนะ อืม นั่นแหละ แต่ก็ ช่วงนี้มัน meta มัน มันกันสถานะนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่า ยังไงอ่ะ มันก็ยังบางอยู่นะครับ อืม บางมากๆเลยแหละ พูดได้ว่าบางมากๆนะครับ เดี๋ยวเราล็อกฟรี อี เอ็กซ์ แล้วกันนะครับ แล้วเราเตะครับ นี่โล ดอทครับ เหยียบครับ นี่โล แตก โอ้โห โอ้โหอาคาอินุ โอ้โหเหรียญสามฟรีครับ อือหือสุดยอด มาเดี๋ยวเรารอเกิดสักครู่ครับนะไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะแต่ผมขอไม่หยิบนิกะออกมาแล้วกันนะครับนะอืมเหลือสามสิบวิสุดท้ายน่าจะทันอยู่นะครับ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดึงธงมันดึงธงใครวะโอ้โหไอ้แชงไอ้แชงไอ้แชงเหยียบ อืมเหยียบหน้าเหยียบหน้าทิ่มหน้า ทิ่มหน้าทิ่มหน้าให้ทิ่มหน้าให้แล้วเราขอเป็นสายวิ่งก่อนแล้วกันนะครับ เออขอเป็นสายวิ่งนะครับอืมขอดึงธงก่อนแล้วกันเฮ้ยแล้วคิงเขามาด้วยจังหวะนี้ ทันไหมทันไหมทันไหมแต่โอ้โห นิดเดียว เบิร์ดเบิร์ดนี่ดอทเตะเตะโอ้โห ไม่ทันอ่ะ อือหือทีมเรา สายวิ่งไม่ทำงานเลยอ่ะโอ้โหจบกันไปครับไปดูเกมที่สองกัน let's go โอเคครับเปิดเกมมาแล้วเกมที่สองเรานะอืมทีมนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับทีมของเรานะเอ้ยแล้วทีมของเขามีไหมอืมไม่มีนะครับอืมเขายังไม่จับ จำได้ว่ามียามาโตะด้วยนะอืมเขายังไม่จับยามาโตะมานะครับถ้าจับยามาโตะมาเราจะไม่เตะนะอืมเราจะไม่สู้ขอตายดีกว่านะครับถ้าว่าจะให้ต้องเตะผู้หญิงนะอืมเป็นไง <laughs> สุดยอดสจิของเรานะครับลูกผู้ชายตัวจริงนะอืมไม่เตะผู้หญิงนะครับไป let's go ไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเราอยู่ที่ด่านเดดโรดเอ้ยใช่ไหมวะ ด่านอะไรวะจำชื่อไม่ได้เอ้ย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 หมอนี่ อือหือ อือหือพังไว้ โอ้โหแดมพัง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยซันจิเอ้ย นี่ไงยูทัชคีดยูทัชคีด อือหือ เลลี่เหรอฮะเลลี่เหรอ เลลี่เหรอ เลลี่เลลี่เหยียบหน้าให้ นี่โลสเปกตัม เออสเปกตัม อิดอทแล้วเราเตะเตะเตะอืมใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเฮ้ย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 ยามาโตะมาไม่เอา <laughs> ฉันไม่เล่นกับนายยามาโตะไม่เอา เออถึงใจนายจะเป็นผู้ชายก็ตามเราไม่เตะนะเราให้เพื่อนเราจัดการนะอืมเอออาจจะดูไร้สาระไปนะแต่ผมก็มาทำ challenge นี้จริงๆนะอืมแล้วปลามันขึ้นทางไหนวะเนี่ยดอทครับแล้วเราเหยียบหน้าให้โอ้โห คิงของกันเชี่ยแตก อืมเดี๋ยวรอเกิดสักครู่ครับ โอเคครับมากันแล้วอืม สู้ไหวหรือเปล่าสู้ไหวหรือเปล่าแล้วเราติดบูทจังหวะนี้โรเจอร์แล้วเราเหยียบหน้าให้แตกแตกเบิร์บเบิร์ดเป็นไงโล เบิร์บเบิร์ดเบิร์บเบิร์ด มขอเก็บเลือดหน่อยแล้วกันนะอืมเก็บเนื้อหน่อยแล้วกัน เอ้ยใครใครเอ้ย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 ดอทดอทเราดอทออกมาก่อนอือหือและเข้าตัวเราทั้งคู่เลยนะ จังหวะนี้สเปกตรัม เอาหายหมด หายหมดรอ เบิร์ดเบิร์ดนี่โลแปดพันสี่หืมสุดยอด โซโลครับโซโลเตะเตะเตะนี่ไอหัวมอสอึ๊บ แล้วเราเตะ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  เตะเตะอุ้ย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 มันโดนเราได้ไง เตะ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 นี่เป็นไงเป็นไง สเปกตรัม นี่ลู เหยียบเหยียบหน้าให้เบิร์บเบิร์ดนี่ลูอุ้ยดอทโอ้โหเอ้า โหแล้วมาผิดเลนด้วยอ่ะตายแล้ว skill สองไม่มี ถ้าเรามี skill สองนะเราไปได้นะครับเออสวยสวยสวย เออสวยครับสวยสวยสวย เอ้ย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 มันเยอะจังวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะโอ้ยโรเจอร์ โรเจอร์โรเจอร์ สเปกตรัมนี่เราเหยียบหน้าอุ้ย โดนขัด skill โอ้โห น่าจะชนะครับตอนนี้เขาดึงธงไม่ทันหรอกนะอืมนั่นแหละนะเออเรียบร้อยครับชนะไปสามธงอืม เออดีมากนะครับทีมเราเล่นดีนะตอนนี้เออไล่ไปเลยไป โอเคครับเปิดเกมมากันแล้วและทีมเรามี เอ็ม วี พี ด้วยนี่อันเบอร์นะครับ เออและทีมเขาอือหือโบอาแฮนค็อกนะอือหือไม่สู้ เราสู้ไม่ได้เราขอไม่สู้นะคะตัวนี้ <laughs> โอ้ย ไม่ไหวครับอืมเราเตะผู้หญิงไม่ได้นะอืมแต่ถ้าจะให้เตะฉันไม่ขัดข้อง <laughs> แต่ถ้าจะให้ฉันเตะผู้หญิงฉันขอตายดีกว่านะอืมตอนนี้เราจะไล่คิวยับยับเลยนะครับเพราะว่า ตาเมื่อกี้กับตาก่อนเราเล่นมาได้ตาละคิวสองคิวเองนะครับอืมไป let's go เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยอุซบแรงจังวะเหยียบหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยดอทเบิร์บเบิร์ดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สเปกตัมเออเฮ้ยบัวถอยออกสิ นี่เตะอุ้ย เฮ้ย อุซบเฟรมฟิล์มเลสมันแรงจังวะ เฮ้ยสุด เดี๋ยวเรารอเกิดครับ โอเคครับมาแล้วนี่แชงหนึ่งทงหน่อยสวย เออเฮ้ยนิกะนิกะนิกะหมดยัง skill อ่ะนี่เบิร์ดเบิร์ดเอ้ยโอ้โหยามาโตะมาครับ ดอทนี่ สเปกตัมอุ้ยหลงเตะโอ้โหหลงเตะยามาโตะเราหนีก่อนอื้อหื นี่แหละคือบทลงโทษ เออ บทลงโทษของผู้ชายที่เตะผู้หญิงนะครับ อืม นั่นแหละ เอ้ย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  อุซบมา อุซบมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เออ เราพอเดาออกนะว่าปลามันจะขึ้นมา เราถึงไหมวะ มันถึงไหมวะ ถึงไหม เบิร์บเบิร์ด นี่เราเตะหน้าปุ๊บ สเปกตัม แตก นี่เรา อุ้ย โอ้โห ยามาโตะจะแตก ยามาโตะจะแตก ยา เอ้า เออ สวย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  เพื่อนเราจัดการแล้ว ดอท อุ้ยอุ้ย เตะ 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 นี่ไงโล นี่ไงโล บอกแล้วว่าตานี้จะ เอ้ย เอ้ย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  ดอท อืม เกือบนะครับ ยาซบนะ เออ เอ้ย โอ้โห โดน มองไม่เห็นด้วย ยาซบ มา นี่โล เบิร์ดเบิร์ด เบิร์ดเบิร์ด สเปกตัม นี่โลแตก อื้อหือ บอกแล้วว่าจะไล่คิว แต่นี้บอกแล้วว่าจะไล่คิว เออ ดอท เตะครับ เตะ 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 อืม เอ้ย อุ้ย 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 ดอท อื้อหือ ไม่ทัน โอ้โห ดอทไม่ทันครับ อื้อหือ เสียใจว่ะ โอ้ย มามา แล้วผม แล้วผมเป็นคนที่ไม่ใช้บักดอทด้วยนะครับนะ เกมนี้มันมีบักดอทนะ สำหรับใครที่รู้จักนะครับ อืม นั่นแหละ ก็ตามนั้นเลย ผมเป็นคนที่ไม่ใช้นะครับ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ใช้นะ เออ นั่นแหละ ผมก็เห็นบางคนใช้อยู่นะครับ แต่ผมคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่ใช้นะ เออ เราเล่นด้วยฝีมือดีกว่า เบิร์ดเบิร์ด นี่ อุ๊ย โอ้โห ยังดีนะตัวเรากันสถานะอยู่ โห เฮ้ย สเปกตัม นี่โล ดอท เตะ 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 อืม สวย เตะ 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 เตะอีก โอ้โห มันบั๊กล้ม นี่โล อือ โห สองธงครับ โอ้ย ไม่เป็นไรเพื่อน อืม โอ้ย ไป โอเคครับ ยังไม่ปิดคลิปนะครับ ผมแถมให้สักหนึ่งเกมแล้วกัน ผมกำลังมันเลย <laughs> เล่นซันจิ เล่นตัวที่ชอบมันติดลมจัดเลยอ่ะ อืม เอ้ย แล้วเจออุซบเหมือนเดิมนะ ใช่ ใช่คนเก่าปะวะ เขาจับอุซบมากับยาซบเหมือนเดิมนะ ไม่แน่ใจว่าคนเก่าหรือเปล่านะ ไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เพราะว่าตามกี่แพ้ เดี๋ยวแถมให้ตาหนึ่งแล้วกันนะครับ อืม ตาแรกกับตาที่สามนะ แพ้นะ อืม ขอแถมให้แล้วกันนะครับ เอ้ย แชง อืม ดอทก่อน ดอท อุ้ย โอ้โห โห สเปกตัม นี่เราเหยียบ เหยียบให้ เบิร์ดเบิร์ด นี่ เอ้ย สวย เราหนีก่อน เราหนีก่อน เฮ้ย โอเด้ง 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 อืม เฮ้ย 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 โอ้โห โดน โดน เราโดนไข่ โดนแชงเหรอ เฮ้ย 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 เกิน เกินไปไหม เอ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว อือหือ skill เรารีช้ามากเลยครับ เหรียญตัวนี้ อืม เตะ โอ้โห ไม่ทัน โอ้ย ตีไม่ทันแชงครับ อืม skill เราช้ามาช้ามาก นะ ไป และทีมเราไม่มีสายโล่ด้วยนะ อืม นั่นแหละ ถ้าจับนิกะออกมาก็ยังไงอยู่นะครับ ไป let's go เดี๋ยวเราไล่คิวยับยับเลยทีมนี้ ตอนนี้ไม่มีผู้หญิงนะ อืม ไป let's go เร็วๆเลยนะครับ อืม เฮ้ย แชง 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 เบิร์บเบิร์ด นี่โล เหยียบหน้า เหยียบหน้า เออ นี่ เหยียบ ทิ่มหน้า อุ้ย ผมท้อเลยว่ะ และทีมผมไม่มีสายโล่ มีบิ๊กมัมตัวเดียวนะ บิ๊กมัมเพิ่งจับออกมานะครับ เสียใจว่ะ มา ขอใช้นิ้วชี้เล่นสักหน่อยนะ กลัวมือไปปิดเสียงไมค์เหมือนกันนะครับ อืม เอ้ย อะไรเนี่ย เออ มา มาแล้ว โห โซโล ถึงไหม เบิร์บเบิร์ด นี่โล อุ้ย สเปกตัม โดนล้ม โดนกัดเตะ นี่โล สามพัน ดอกสามพัน ดอท ดอทมาก่อนครับ เออ ขอแวะไปเป็นสายวิ่งแป๊บนึงนะ เออ เราดึงธงไปก่อนครับ ดึงธงไปก่อน เพื่อนมาดึงหน่อย เอ้ย ดอท อุ้ย โห หลบไม่ถึงเหรอ โอ้ เสียใจว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว เบิร์บเบิร์ด เรียบร้อย ทีมผมไปไม่ได้นะครับ ตอนนี้ ไม่ไหวครับ ทีมผมตายยับยับเลยนะ โอ้โห เขาจับนี้กล่าวออกมาแป๊บหนึ่งครับ สายฟ้าช็อต นี่โล นี่โล เออ สวยเพื่อน เออ ต่อยไป ปึ๊บ ดอทครับ แล้วเราทุบ นี่โล แตก อืม ดึงธง ดึงธง ดึงธงก่อน เออ สวย สวยครับเพื่อน สวยครับเพื่อน ขอกันตรงกลางนะ ขอกันตรงกลางนะ เอ้ย อย่าอุดซบ นี่แหละแตก หมื่นสอง หมื่นสอง ดอท เหยียบ โดนพังเจอร์วิลเล่ครับ อุ๊ย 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 เดี๋ยว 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 มันไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว เฮ้ย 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 มันจะดึงธง เออ สวย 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 ใครดึงธงอีก ใครดึงธงอีก นี่โล สวย อื้อหือ ถ้าว่าไม่ได้นิกามานี่จบเลยนะ โห อื้อหือ ท้อใจเลย <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับซันจิรีเจนต์นะ ซันจิบุกถล่มโอนิงะชิมะนะครับ เลเวล แปดสิบ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะ ก็ challenge ของเรา ใครอยากให้ผมทำ challenge อะไรอีกก็ขอกันมาได้นะครับ นะ ไป ไว้เจอกันคลิปใหม่ก็ขอบคุณ ไอ ดี จากน้องชายด้วยนะครับ ไป ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย